สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ ผมได้สัมผัสครับได้เห็นแววตา ได้เห็นคราบน้ำตาได้เห็นไอมือที่ยังเย็นๆจากคุณพ่อคุณแม่ หรือจากลูกหรือจากภรรยาและจากสามีครับ ดังนั้นครับ ในวันพฤหัสนี้ครับสสของพรรคเพื่อไทยครับได้นำข้อมูลส่งมาที่ผมและให้ผมเป็นตัวแทนในการยื่นกระทู้ถามสดต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับใน
มวลชนนะคะรวมถึงทุกๆท่านค่ะที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทาง Facebook Live นะคะหรือว่า YouTube ของทางพรรคเพื่อไทยนะคะ สืบเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบค่ะในประเทศอิสราเอลนะคะระหว่างรัฐบาลอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสค่ะที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะได้ส่งผลกระทบต่อนานาประเทศนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะเพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนนับพันรายและหนึ่งในนั้น มีประชาชนพี่น้องคนไทยที่เดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนั้นเสียชีวิตด้วย ทั้งนี้ค่ะยังมีพี่น้องแรงงานไทยอีกเป็นจำนวนมากนะคะที่เดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลค่ะ ถูกจับเป็นตัวประกันรวมถึงตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากแล้วก็กำลังรอคอยความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทย เรื่องนี้ค่ะทางพรรคเพื่อไทยเราไม่ได้นิ่งนอนใจเป็นอย่างใดนะคะเนื่องจากจากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะทำให้เราเห็นว่าจำนวนแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนั้นมีจำนวนนับหมื่นรายนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ค่ะเป็นพี่น้องที่มาจากทางหลายจังหวัดในภาคอีสานของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีหรืออุบลราชธานีค่ะซึ่งทางสสของพรรคเพื่อไทยในเบื้องต้นนะคะก็ได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะรวมถึงติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเพื่อประสานหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ค่ะทางพรรคเพื่อไทยเราจะยื่นเป็นกระทู้ถามสดนะคะถึงมาตรการความช่วยเหลือพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศอิสราเอลต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซึ่งในเรื่องนี้ค่ะทางสสวัชรพลขาวขำค่ะจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะเชิญค่ะ
กับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ สืบเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบนะครับในประเทศอิสราเอลนะครับก็เลยทำให้คนไทยนะครับที่ไปทำงานที่อิสราเอลได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากครับ จำนวนพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยประมาณเกือบ สามหมื่น คนครับแต่ว่าวันนี้ที่สสทุกท่านในภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นสสอุดรธานีสสหนองคายหนองบัวลำพูมหาสารคามอุบลราชธานีทุกๆท่านที่ยืนอยู่ที่นี้ครับมาให้กำลังใจกันเพราะว่า พี่น้องประชาชนที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลในภาคอีสานนะครับมีจำนวนมากถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนครับ และถ้าลงลึกไปกว่านั้นนะครับพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีครับจังหวัดที่ผมเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอยู่เนี่ยมีพี่น้องประชาชนไปทำงานที่อิสราเอลสูงถึง สี่พันสี่สิบสอง คน และถ้าลงลึกไปกว่านั้นอีกครับในเขตเลือกตั้งของผมเองสามอำเภอครับอำเภอเมืองอำเภอกุดจับและอำเภอบ้านผือเนี่ยมีจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน คนครับ ก็ดังนั้นนะครับจึงเป็นหน้าที่ของพวกผมที่เป็นผู้แทนที่มาจากประชาชนครับที่ต้องนำความเดือดร้อนนำไปปรึกษาหารือและตั้งกระทู้ถามสดถึงท่านรัฐมนตรีถึงความช่วยเหลือต่างๆมาตรการต่างๆที่จะช่วยเหลือแรงงานไทยเราในประเทศอิสราเอลครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนเข้ามาค่อนข้างเยอะและผมก็ได้ลงพื้นที่ไปพบปะกับครอบครัวของทั้งผู้สูญเสียผู้บาดเจ็บและผู้ได้รับผลกระทบครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ ผมได้สัมผัสครับได้เห็นแววตา ได้เห็นคราบน้ำตาได้เห็นไอมือที่ยังเย็นๆจากคุณพ่อคุณแม่ หรือจากลูกหรือจากภรรยาและจากสามีครับ ดังนั้นครับ ในวันพฤหัสนี้ครับสสของพรรคเพื่อไทยครับได้นำข้อมูลส่งมาที่ผมและให้ผมเป็นตัวแทนในการยื่นกระทู้ถามสดต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับในวันพฤหัสช่วงเช้าครับ
มีท่านไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะกราบเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะชนกจันทาทองค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองจากพรรคเพื่อไทยนะคะก็ดิฉันเองก็ได้รับการร้องทุกข์นะคะจากแรงงานไทยที่ประเทศอิสราเอลนะคะซึ่งเป็นคนหนองคายซึ่งจังหวัดหนองคายของดิฉันนะคะก็จะมีแรงงาน แรงงานไทยที่ไปใช้แรงงานที่อิสราเอลมากถึงอันดับสามนะคะของประเทศนะคะก็จากการร้องทุกข์เนี่ยแรงงานไทยผู้ประสบภัยเนี่ยส่งทั้งเสียงคลิปนะคะข้อความค่ะเกิดความหวาดกลัวดิฉันพูดอยู่ก็สะเทือนใจนะคะคิดดูว่าผู้ประสบภัยค่ะผู้ที่ไปค่ะเป็นผู้ที่ยากจนนะคะบางคนต้องกู้หนี้ยืมสินนะคะเพื่อที่จะเอาไปหาเอาแรงงานตัวเองค่ะไปแลกรายได้เพื่อกลับมาเลี้ยงดูครอบครัวแต่ตอนนี้ค่ะ ผู้คนแรงงานเหล่านั้นค่ะต้องไปประสบภัยในเรื่องของสงครามนะคะสิ่งที่สสอีสานแล้วก็ตัวแทนพี่น้องประชาชนทำได้ตอนนี้เครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือเครื่องมือในสภาผู้แทนราษฎรสสอีสานของเราค่ะพรรคเพื่อไทยของเราไม่นิ่งนอนใจนะคะวันพุธนี้เราไม่สามารถที่จะตั้งกระทู้ได้หรือเสนอยติอะไรได้ทาง ทางพรรคของเราค่ะก็เลยมอบหมายให้ทำการหารือนะคะเพียงแค่สองนาทีก็มีความหมายกับเรานะคะเราจะนำเรื่องนี้ค่ะเข้าหารือในสภาผู้แทนราษฎรทันทีในวันพุธนี้นะคะแล้วก็ในวันพฤหัสสามารถเสนอในวาระอื่นๆได้ก็จะเป็นท่านสสจากอุดรนะคะซึ่งมีแรงงานมากถึง สี่พัน กว่าคนเนี่ยจะนำเรื่องนี้เข้าตั้งกระทู้สดทันทีค่ะขอค่ะขอบพระคุณค่ะสื่อมวลชนค่ะ อ๋อขอเสริมอีกนิดนึงนะคะก็ผ่านสื่อมวลชนนะคะบอกกล่าวไปยังแรงงานไทยในอิสราเอลหากท่านใดได้ยินเสียงนี้ครอบครัวพี่น้องคนไทยที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะทางสสพรรคเพื่อไทยรัฐบาลไทยนำโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินดิฉันมั่นใจค่ะว่าเราไม่ทิ้งคนไทยที่นู่นนะคะเราจะเผชิญหน้ากับภาวะสงครามและนะคะจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยให้เดินทางกลับมาด้วยสวัสดิภาพท่านใดที่สูญเสียนะคะมดมั่นใจค่ะว่ารัฐบาลไทยนั้นจะมีการเยียวยาซึ่งจากการตั้งกระทู้ในวันพฤหัสนี้เราจะมีคำตอบทุกทุกคำถามที่ทั้งครอบครัวและแรงงานไทยต้องการคำตอบเราจะได้คำตอบในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพุธก็คือเราจะมีการหารือนะคะสองนาทีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้ววันพฤหัสก็จะเป็นการตั้งกระทู้ถามสดต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศค่ะถึงมาตรการความช่วยเหลือต่างๆที่จะมีต่อพี่น้องคนไทยในอิสราเอลค่ะไม่ทราบ อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอท่านธีรชัยแสนแก้วจะมีประเด็นเสริมนะคะสักครู่ค่ะ
ขออนุญาตครับมันเป็นข้อมูลใหม่เมื่อเช้าผมในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการแรงงานได้ไปกระทรวงแรงงานเมื่อเช้านี้ นะครับ ในส่วนของ ตัวเลข เอ่อตัวเลขที่มีผู้สูญเสียชีวิต นะครับตอนนี้สิบสองคนแต่ในขณะเดียวกันรอรับรายงานจากกระทรวงต่างประเทศก่อน เดี๋ยวนี้เราเข้าใจว่าตายไปแล้วสิบแปดคนนะครับของเป็นแรงงานคนไทย และตอนนี้ได้มีการแยกแยก แรงงานคนไทยที่อยู่ในที่อยู่ใน เครือข่ายที่อันตรายนี่ประมาณ ห้าพัน คน แล้วทีนี้ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีที่รายงานโดยไม่เป็นทางการจากญาติของผู้ตายเพื่อนของผู้ตายที่ถูกจับไปแล้วก็ถูกยิงทิ้งไปแล้วสองราย นะครับตอนนี้ อันนี้คือรายงานไม่เกี่ยวข้องกับท่านเลยรายงานจากญาติพี่น้องเขาที่อำเภอกุมภวาปี นะครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อก็แล้วกันตอนนี้กางเต็นท์เพื่อที่จะทำศพกันแล้วศพยังไม่มา เบื้องแรกที่ไปเมื่อเช้านี้นะครับว่ารัฐบาลได้จัดเครื่องบินลำแรกที่จะมาในวันพรุ่งนี้ ลงชื่อว่าจะมาบินกลับมาสิบห้าคน และลงชื่อไว้ที่จะทยอยเอามาเนี่ยนะครับประมาณ สองพัน กว่ารายแล้ว ในส่วนพี่น้องที่ได้รับอันตรายนะครับที่ได้รับอันตรายทางที่ได้สอบถามทางแรงงานก็มีกองทุน กองทุนประกันสังคมของแรงงานก็จะ จัดการให้นะครับเบื้องต้น กรณีที่ เดินทางกลับเดินทางกลับเขาให้พันห้าไอ้หมื่นห้านะครับเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้และตรวจสอบพิการก็จะให้หมื่นห้าหมื่นห้า นะครับแล้วก็บาดเจ็บประมาณสิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ได้รับเงินก้อนเดียวเลยนะครับก้อนเดียวก็ประมาณล้านสี่แสนสี่หมื่นบาท อันนี้ตัวเลขจากกระทรวงแรงงานถ้ากรณีทุพพลภาพ เดือนหนึ่งก็จะได้เงิน สามหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าบาดเจ็บเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับได้รายเดือนทุกเดือนจนกว่าจะเสียชีวิตนะครับโดยคำนวณตามเปอร์เซ็นต์ของผู้สูญเสียและ กรณีเสียชีวิตนะครับเดือนละหมื่นบาทเอ้ยเดือนละสี่หมื่นบาทกรณีเสียชีวิตภรรยาและบุตรจะเป็นผู้รับแทน จนกว่าภรรยาจะแต่งงานใหม่นะครับ นี่ก็คือเป็นตัวเลขรวมแล้วทุกเดือนนะครับก็ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อนะครับก็จะได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ บาทต่อเดือนกรณีเสียชีวิตทุกเดือนทุกเดือนนะครับนี่คือกรณีค่าใช้จ่ายในการจัดการ จบศพต่างประเทศเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สี่หมื่น บาทอันนี้ศพทั ศพที่ตายนะครับอันนี้ก็ได้ถ่ายข้อมูลเมื่อเช้านี้มาจาก กระทรวงแรงงานนะครับเมื่อเช้านี้และในขณะเดียวกันก็ได้มีการประสานงานให้ กระทรวงแรงงานบัญชาการไปให้ห้าเสือแรงงานในจังหวัด ทุกจังหวัดแล้วล่ะตอนนี้คือจังหวัดที่มีแรงงานมากที่สุดเช่นจังหวัดอุดรธานีนี่ สี่พัน กว่าคนเนี่ยซึ่งมีผู้ในเมื่อมันเยอะมันก็สูญเสียเยอะ ก็ให้ตั้งวอลลุ่มอยู่ที่จังหวัดได้เลยต้องวอลลุ่มที่จังหวัดห้าเสือเนี่ยจะต้องเอ่อไม่ต้องคือไม่ต้องโทรเข้ามากรุงเทพให้ไปที่แรงงานจังหวัดประกันสังคมจังหวัดห้าเสือทั้งหมดที่อยู่ตรงจุดนั้นตั้งวอลลุ่มเพื่อให้พี่น้องประชาชนของจังหวัดอุดรธานีที่ผู้สูญเสียและยังหาตัวไม่เจอหรืออะไรต่างๆนานาเหล่านี้ทราบว่าณวันนี้นี่นะครับ สูญเสียไปประมาณ ประมาณเจ็ด เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันอันที่สองนะครับบาดเจ็บไปอยู่ สองพัน กว่าคน นะครับ สองพัน กว่าคนนี่คือเป็นข้อมูลที่ได้จากกระทรวงแรงงานคร่าวๆอย่างนี้เมื่อเช้านี้ในฐานะกรรมการแรงงานคือบุกไปตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงแล้วเพื่อที่จะไปข้อมูลจริงๆแล้วก็ให้แรงงานจอยกันในในกระทรวงต่างประเทศกับกระทรวงแรงงานเพื่อที่จะให้ดำเนินการเร่งด่วนที่สุดแล้วก็ให้สวัสดิการให้มากที่สุดแล้วจะดูแลกองทุนซึ่งมีนับล้านล้านบาทนี่ก็ให้ออกมานะครับให้ช่วยเหลือและหลายๆเรื่องถ้ากลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วจะกลับไปอีกเมื่อเมื่อทุกอย่างมันจบแล้วก็ขอให้ไปแบบฟรีไม่ต้องไปเอาค่าหัวคิวไม่ต้องไปเอาตังค์ลักษณะนี้พวกเราก็ได้เสนอไปแล้วอันนี้เป็นรายละเอียดต่างๆที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปตอนนี้เอาคนก่อนครับเอาคนที่ตายและบาดเจ็บและเสียชีวิตก่อนนะครับขอบคุณครับ
พี่สื่อมวลชนท่านไหนมีคำถามไหมคะ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ